ทุกครั้งที่เราเอาน้ำยางไปขาย ให้เขาจำไว้เลยว่า เรากำลังเอาธาตุอาหารหนีออกจากสวนเราไป เป็นหยังยางนี่ปลูกแล้วเป็นหยังคือต้องใส่ปุ๋ย เป็นหยังคือว่าปลูกแล้วกระถิ่มเลยคือต้นไม้คือต้นนั้น บักกอกบักคอ เพราะยางพาราเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจปลูกเพื่อที่จะเป็นธุรกิจเขาเรียกว่าธุรกิจสวนยางมาที่นี่เขาเอาผลผลิตมันหัน2 พักหนึ่งเดือนหนึ่งเอาอยู่20 มื้อ เดือนหนึ่งเอาผลผลิต20 วันเนี่ยอันเนี้ยออกมาเนี่ยคือปุ๋ยได้นี่ ปุ๋ยได้ครับนี่
ออกมา
น้ำยางเนี่ยคือปุ๋ยนะครับนี่ ครับน้ำยางที่ออกมาคือปุ๋ย14ธาตุไปแปลงเป็นกรดอะมิโน ครับ
เอาไปขาย
แล้ววันที่นี่
ไปขายนี่แพงแพงบ่มีน้ำ
สงสัยว่าเอ้าต้นไม้ม้วนนั่น ว่าได้ใส่ปุ๋ยมันคือไง เพราะในขบวนการในระบบของธรรมชาติเนี่ยนะครับ ใบมันโลนลงมาหมากมันโลนลงมาใบนี่ก็คือตัวสร้างอาหาร อยู่ในใบนี่ก็มีธาตุอาหารด้วยกัน
Wow.
ครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ครับอยู่ในนี้วันนี้พอตะโลนลงมาทับถมมาปั๊บจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินจะย่อยสลายใบจะย่อยสลายหมาก ให้เป็นปุ๋ย กินตัวต่อไป ครับถ้าพ่อเพิ่นบ่คนใส่ปุ๋ยเพิ่นก็ไงครับ แม่นครับเพิ่นมีปุ๋ยกินแต่ว่ายางพาราบ้านนี่เป็นหยังคือจะต้องใส่ปุ๋ยซอยเพราะยางพาราบ่ได้ปลูกแล้วซื้อๆบ้านนี่ปลูกแล้วเพิ่นมาเอาปุ๋ยแล้วหนีบ้านนี่
มาเกลียด
แม่นต้นไม้ป่าบ่ได้ไปพูดมันครับ ทุกครั้งที่เราเอาน้ำยางออกไปขายในน้ำยาง100 กิโลจะมีปุ๋ยอยู่ที่8 กิโลครับ น้ำยาง1 ตันจะมีปุ๋ยอยู่ที่80 กิโล ครับธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมบวกกันแล้วมีอยู่80 กิโลครับน้ำยางตันหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเอาน้ำยางไปขาย ให้เขาจำไว้เลยว่าเรากำลังเอาธาตุอาหารหนีออกจากสวนเราไป ไปได้บ่าย คนหนี
นี่ถ้าคนมาเติม
บาดนี้ปุ๋ยไปอยู่ใส่ไปสังเกตเบิ่งอยู่ล้านยางเขียวปื้อๆเลยอยู่พุ่น น้ำมันหันเขียวปื้อๆเลยครับน้ำปุ๋ยเนี่ยมันได้มาจากนี่แหละ นี่แหละครับต้นยางมันต่างกับต้นไม้จากในป่าในดงมองนี่แหละ ขั้นอาหารบ่พอ น้ำยางก็สิได้หน่อย ม้วนนั้นบ่หาจะใส่ก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปสู้ไปตอกอย่างมันก็อยู่ซื่อหัน มันกินเล็กๆน้อยๆมันก็อยู่ได้ลองเฮาไปถากซุมือซุมือเบิ่งหัน คือกันครับถากซุมือมื้อนี้ก็ถากมื้ออื่นก็ถากมื้อก็ถากเอาต้นไม้ตายเห็นบ่ ถากบ่ใส่ปุ๋ยเป็นพอแต่ว่า